สวัสดีสบายดีครับ ที่ลานเย็นห่มคอยมื้อนี้ก็ อ่านนิตยสารทางอีสานครับ ก็ได้เรื่องเล่าจาก ข้อเขียน ซึ่งเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ของ นักประวัติศาสตร์นักสำรวจนักเดินทางนี่แหละชาวฝรั่งเศส เพิ่นชื่อว่าเอเจียน แอมอนิเย มีบันทึกส่วนหนึ่ง ซึ่งเพิ่นบันทึกไว้ประมาณ เดือนมกราคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เกี่ยวกับเมืองสุวรรณภูมิซึ่งก็มีรายละเอียดหลายอยู่แต่ผมจะอ่านบางช่วงบางตอนให้ฟังว่าเพิ่นบันทึกเกี่ยวกับเมืองสุวรรณภูมิ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดว่าอย่างไร เชิญรับฟังครับ ชาวเมืองสุวรรณภูมิชอบดื่มสุราและสูบฝิ่น สุราที่ผลิตในท้องถิ่นจะมีราคาขวดละ หนึ่งเฟื่อง ส่วนฝิ่นนั้น มีพวกกุลาซื้อเข้ามา และขายต่อในราคาหนึ่งบาท ต่อฝิ่นหนักสามสลึง อาชีพหลักของชาวสุวรรณภูมิ คือทำนา และผลิตเกลือ ในระหว่างเก็บเกี่ยวจนถึงเวลา ตกกล้า ชาวนาจะเปลี่ยนเป็นคนผลิตเกลือ แต่ละคนจะผลิตได้ประมาณ ห้าถึงสิบ หาบ ต่อหนึ่งฤดู เจ้าเมืองเก็บค่าเกลือหนึ่งหาบ ต่อหนึ่งครอบครัว ราคาเกลืออยู่ระหว่างสามบาทต่อเกลือห้ามิลหรือว่า สามสิบกิโลกรัมและ หกสิบมิล หรือสามสิบหกกิโลกรัม ช่วงที่คณะสำรวจไปถึงเมืองสุวรรณภูมิ พระรัตนวงศาเจ้าเมืองคนเก่าได้ถึงแก่อสัญกรรม น้องชายที่เป็นอุปฮาด จึงได้ปกครองแทนชั่วคราว แล้วน้องชายอีกคนซึ่งเดิมมีตำแหน่งเป็นราชวงศ์ ทำหน้าที่อุปฮาดแทน พวกขุนนาง ได้ดื่มน้ำสาบาน ตามจารีตประเพณี ศพเจ้าเมืองนั้นถูกใส่ไว้ในหีบใบใหญ่ ปิดทองประดับด้วยดอกไม้พลาสติก แล้วเก็บไว้ที่ห้องโถงที่กว้างและมืด ภรรยาม่ายของเจ้าเมืองและลูกสาวซึ่งเป็นม่ายเหมือนกัน จึงได้นุ่งขาวห่มขาวโกนศีรษะเพื่อไว้ทุกข์ให้แก่ผู้ตาย พวกนางเหล่านี้ได้เคยใช้ชีวิตอยู่ในบางกอก อยู่ในบางกอกมาก่อน จึงรับขนบธรรมเนียมประเพณีแบบสยามค่อนข้างมาก นั่นเป็นส่วนหนึ่งจากบันทึกของคณะสำรวจซึ่ง มีการเขียนไว้ในหนังสือ ทางนิตยสารทางอีสานปีที่สิบสาม ฉบับที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกเดือนมิถุนายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดนี่แหละครับ ก็เอามาอ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ในบรรยากาศใต้ฮ่มคอยอันแสนจะเย็นสบาย สวัสดีสบายดีครับ